เด้อบัดนี้เด้อ ขอบใจเด้อมันดับหน้าซอย
ขอบใจหลายๆให้มันเป็นมากลูกดกโลด
เออ
บ่าวคำม่วน
อ่ะมาวันนี้ก็เลยแวะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นพายกั้นน้ำหรือว่าพายน้ำที่ว่าชาวบ้านเนาะเอ่อเพิ่นเฮ็ดเป็นพายกั้นน้ำไว้ เอ่อเพื่อ สร้างผลผลิตเนาะหรือว่าทางเกษตรทุกคนเลย นั่นก็คืออัน ใช้เป็นน้ำเฮ็ดหน้าปังหรือว่าหน้าแซงเนาะ ส่วนตะพีก็สิเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาของชาวบ้านทุกคนเอ่อบางภาคส่วนเพิ่นก็ปักดำเรียบร้อยเนาะ เออเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา เออทางพูนเนาะทางพูนก็สิเป็นดำมาแล้วหมดละทุกคน ที่ว่าเพิ่นใช้น้ำจากบึงตัวนี้ เป็นน้ำเพื่อผลิตข้าวดำนาแซงหรือว่านาปัง ส่วนทิศทางที่เราไปนี่ถือว่ายังบ่ฮอดนะ แต่ว่าข้อยก็บ่เคยมาเนาะ ติดตามไปเบิ่งกันว่าทางเข้าไปมันสิประมาณจักกิโลเนาะภาพบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยคักหลาย เอ่อชาวบ้านเพิ่นกำลังดำไร่ดำนาเนาะ เพราะว่าทางภาคส่วนนี้ก็ถือว่าเพิ่นยังบ่ทันแล้วพี่น้องเพิ่นกำลังกากเพิ่นกำลังดับเนาะปักดับ คักหลาย อันนี้ก็แม่นว่าหน้าปังเนาะ หน้าปังทางบ้านนาไก่เขี่ย น้ำนี่ก็แม่นว่าสิเป็นน้ำที่ว่าค่อยถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะเป็นพาย เป็นพายน้ำกันที่ว่าชาวบ้านเพิ่นเป่งเข้ามาเนาะ เอ่อเป่งใส่คลองเข้าสู่ไหนา โอ้คักล่ะพี่น้อง หน้าแซง อันนี้ก็เป็นภาคส่วนที่ว่าเพิ่นดำแล้วเนาะ ทางพูดก็กำลังปักดำ หนาวบ่ บ่หนาวบ่ ยันว่ายันว่าบ่ยันว่าบ่หนาว คือว่า แต่เฮาได้พิงไฟที่เจ้ายังลิ้นน้ำอยู่ <laughs> เบิ่งคือสิบ่หนาวซะดอกว่าพาได้ลิ้นน้ำอยู่นี่ เออคักเนาะ หน้าแซงพี่น้องไง เพิ่นตามหน้าแซงทางพูดก็เพิ่นกำลังลกกา ทางพูดก็กำลัง ดำทางพูดเนาะ ถือว่ายังหลายนะ สอนธรรมชาติบ้านกับเจ้าล้อมรอบไปด้วยภูด้วยผา งามหลายพี่น้อง เออ
เฮ้มาถ่ายใกล้ๆพี่
กาเพิ่นงามนะพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวเพียงอ่ะ
พันเข้านาแซง
หาข้าวซื้อข้าวอะนะ
เอาก็เข้านาแซง
บ่เออก็เดี๋ยวเป็นข้าวแดงบ่ข้าว
ข้าวแดงข้าวบ่มีข้าวแดงส่วนมากมีแต่ข้าวขาวกับข้าวเหลือง
เออโดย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  งามได้การ ได้จักชอบปีหนึ่ง นาแซง
โอ้ผู้เขาเฮ็ดลายก็เป็นร้อยพอแล้ว
โอ้
เฮ็ดได้น้อยคือจะเฮานี่ก็ห้าหกสิบสามสิบสี่สิบ
โดยโดยโดย ถือว่างามสมบูรณ์อยู่ห้าหกสิบ ถ้าหน้าปีเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดนาปีก็เฮ็ดแล้วนาปีแล้วก็ต่อนาแซง
โอ้
แล้วนาแซงต่อนาปี
โอ้บ่ได้พักเลยเนาะ มีแต่เข้ากับข้าว
แล้วนาแซงแล้วแบบกดมันต่อ
ป๋อตุหลายเวียกแท้เงินค้ำสิเอาไปใส่เบิดบัดนี้
อ่า
จนบ่มีว่างไว้เลยเงินก็ได้
รถ
<laughs> อ้าวมีแต่เฮ็ดมีแต่หา
พอได้ซื้อกินนี่แหละ
เออ เออ
ลกก้า ลกก้าค่อยก็ดำ
อ่าฮะแหละ
ตำเข้าตำน้ำค่อยเป็นเมื่อไหร่
เออ
โอ้ปัดเข้า
อ่าพัดก็ได้
เออ
ค่อยได้ให้ลูกเคย
แม่ค่อยเรา
<laughs>
แม่ค่อยเลยเพิ่นได้ เพิ่นได้ลูกกันบ่มีผู้หญิงแม่ค่อยอ่ะ
เออ
เอ
เออ
ตำเข้าอะไรค่อยอ่ะ
อ
บ่ตำมีต้นแม่เพิ่นตำผู้เดียว
บ่ได้มีหญิงเนาะ ได้ลูกชายเนาะ
ลูกชาวไร่ชาวนาได้
เออเห็นนั่น
โอเคกดนี้อันแหละ
อืม
บ่าวยัง
ยังบ่ลืมอยู่ใด
อืม
เอ้ยค่อยก็ย่าเฮ็ดนาก็มีแล้วประมาณ สี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีได้
มันก็เป็นเลยเนาะ
แต่กี้ค่อยก็อยู่ชนบทอืม ค่อยละ คนเมืองเซบังไฟนี่ได้บ่ได้ไกลนะ
โอ้ขอบคุณเนาะ
เออก็เฮ็ดให้เฮ็ดนานี่แหละ
อ่า
นาค่อยน่ะมันเป็นนาขี้ทราย
อืม
นี่หัวปมือนี่ฮ้อนวุดๆเลยจนโค้ง
อืม
โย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 
จนเออนั่นนี่
อืมแม่นแหละ
มันบ่ลงเด้ชี้ลง เออ หัน
ดิชายแล้วมัน
คาดบ้าไว้คือ
เออดำเป็นดำ เจ้าบ่แอมเมื่อมึงเออ บ่ต้องเข้าในได้ว่าไป
บ้านเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านกุกต้องเลย บ้านบ้านต้องเอาไปอะไรบ้านมัน
มันเชื่อ
เออบ้านนาโกเพีย ไปบ้านกุกต้องไปนี่นี่นะไปไป
นี่ยกฉันอยู่นี่เยอะ ลงมาที่ฮอดค่ำเลย เจ้า อยู่บ้าน
บ้านก็คน มาดำนา
เคยเห็นพ่อเรายืนเทือนฮะนะ
เออ ลูกสาวก็เออลูกเคยก็ดีใจแล้วเอาแล้วบ่ได้เห็นเฮือนมาอีกเด้อ
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้าเนาะของพี่น้องทางบ้านกกตองพี่
ยอดเดียวที่ไหน
ยากที่ชื่อ
น้อง ห่างจากตัวเมืองมากกับบุไก่
ค่อยคนมักยอกเออ
บ่แม่นที่เว้านั่นนะ
ห่างจากตัวเมืองมากก็ประมาณสิบกว่ากิโลเนาะ มาก็เลยแวะพาพี่พาน้องเบิ่งภาพบรรยากาศ ยามเช้า
ให้บาเกียนเรา
อันนี้ก็เป็นการดำหน้าปัง
น้อยๆฮะ
เพราะว่าหมู่บ้านนี้เพิ่นสิเฮ็ดนาสองฤดูเนาะหน้าปีแล้วก็หน้าปัง
เป็นก็หาน้อยเป็นเหรอ นั่นแหละนะ
เอาบุกบุก
ได้หักก็บ่ลืมนะ
ให้แล้วให้ได้ช่วยเพิ่นได้ หมดแล้วให้บ่ได้ขึ้นได้
เออ
พอบ้านเพิ่นลงลองดำนาวะหรือพื้นอดีตเก่า
อดีตเก่า
เออ
เคยเห็นเคยทุกข์เคยยากเคยดำให้ดำนา
ปลาให้ปลาหน้าโดดลองดำเบิ่งว่ะ
มาเห็นแล้วเราจะดำด้วยดีใจแล้ว อืม ติดเก้า
ดำพ่อดำเนาะดินอ่อน ไปดำหน้าขี้ชายโย่
โอ้นาขี้ใจ
ปัวมือจะแตกซะแล้ว
หัวมือนอนพูด วัด อืม
หน้าขี้ชายคาดต้องได้ดำเลย
เออได้ดำปะไว้คาดคาดตอน
อืม
บอกไปทางอะครบเจ็บมืออะค่อยอะ
ตอนแรงเนาะ เออคาดตอนแรงแล้วล่ะเมื่อได้มันกลางค่ำว่ะ
ว่า
ตื่นมาอะไรออกมาดำเดี๋ยวสวย
เขาเจ็บว่าจะเจ็บก็เจ็บให้เดียวนี่
อืม
เบิ่งหาหน้าเคยหันคือเดียว หาดีไซน์เราก็ได้แหละ
แม่ล่ะ แถวพุ่นนี่จะคู่ท่งนาดินทรายฮะ อืม แท็กเดี๋ยวนี้มันสิเปลี่ยนแปลงไปเขาเอา ขี้งัวขี้ควาย
ขอบใจเด้อมันดำหน้าซอย
ขอบใจหลายๆให้มันเป็นมากลูกดกรถ
เออ
เออ
กลับก่อนมีโอกาสมาแวะที่น้ำ
มารถ
ถ้าได้เม็ดเม็ดกำนี้ก็ได้นี่
หมดกับหันการ
มันจะเดินแล้วนะ
แต่เจ้าอยู่กกตองนี่เนาะ
มัวนะหน้าขี้เกียจค่ะ
บลบัด ในเขี้ยน่ะ
เอออยู่นาไกเคียบ่
แม่นแหละหน้าขี้
เออ
ภาคอันภาคบ้านใกล้
เกียจ
อืม
เคียงไปทางคนนี้
แม่นนะ
ภาคคนเดือได้ละทางรถหัน
ตามทางอะไรตามทาง
หูนะนานาไกเคีย
ได้ว่าเข้าไปเบิ่งหอยไก่หัน
เออ
เออ
ชื่อเพียง
ค่อยบ่
ชื่อไว้
เออ
ชื่อลีมีลี
เจ้าได้ใช่
ชื่อจัน
เออเอาเอามื้อหน้าไปถามหา
ลูกลูกสาวได้ชื่ออะไรค่ะ
โดย ลูกสาว
อีนี่ละหุ้งผ้าฮาลนาง
หงฟ้า
เออ
จันนางนี่
เออเอาเอา
ลูกสาวอ่ะมีสามคนนะห้าผู้พัวกับเจ้าเลยเด้อ
เออเออเออ โดยโดยโดย
ถ้าบ่ได้ผู้ดำหน้าก็ดี
<laughs> ฮิว
โอ
มื้อหน้าเข้าไปจะไปถาม
้ เราให้ดีใจได้บาทนี้จะได้เราบ่ไปเอ้ยได้ดำนาได้เลยบ่
<laughs>
บ่ไปได้ทำเนี่ย
เออ มื้อหน้าเข้าไปจะไปถามหา
เออ
ไปแวะดินน้ำ